อวัยวะจิ๋วออร์แกนอยด์เกี่ยวข้องยังไงกับการสร้าง Bi ให้เป็น AI ที่เข้าใจคนปวดข้อ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงการค่อยๆเข้าไปศึกษาเทรนด์ใหม่ค่ะ ที่เรียกว่าอวัยวะจิ๋วหรือว่าออร์แกนอยด์นะคะ เนื่องจากว่ามันมีการจัดงาน Organoid Developer Conference เป็นงานสัมมนาด้านออร์แกนอยด์และ Biotech ระดับนานาชาติจากประเทศเกาหลีค่ะ แต่ว่ามาจัดในประเทศไทย ซึ่งเราก็ทำการศึกษาดูนะคะว่าจะทำยังไงหน้าที่จะทำให้เทรนด์ใหม่นี้เนี่ยเข้ามาช่วยให้คนปวดข้อเนี่ยมีอาการดีขึ้นได้ หรือว่าเข้าใจคนปวดข้อมากขึ้น เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าฟิล์มมีประสบการณ์ในการทำวิจัยปริญญาเอกอะค่ะ เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของนำ เอ ไอ ไป detect มะเร็งกระดูกนะคะ ดังนั้นในส่วนของการยกตัวอย่างโมเดลออร์แกนอยด์เนี่ยก็ขอยกตัวอย่างสำหรับที่จะนำมาใช้กับโรคมะเร็งกระดูกได้แล้วกันนะคะ ความท้าทายของการแพทย์แม่นยำในปัจจุบันเนี่ย นอกจากเรื่องของการตรวจลำดับพันธุกรรมที่อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคนนะคะ ก็คืออาจจะพบการกลายพันธุ์ที่มียารักษาแบบมุ่งเป้าได้แค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็อาจจะมีอัตราการตอบสนองต่ำสำหรับการรักษาเนาะ นั่นหมายความว่าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอคำตอบจากระดับลำดับพันธุกรรมเลยก็ได้อ่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความท้าทายนะคะ สองค่ะแบบจำลองอย่างที่เขาเรียกกันทั่วไปว่า พี ดี เอ็กซ์ Model นะคะ เป็นลักษณะของการจำลองการทดลองในหนูทดลองค่ะ ใช้เวลานานเกินไป บางครั้งเนี่ยก็ หก เดือน สิบสอง เดือน ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีค่ะ ที่พิมพ์บอกมาตลอดเนาะ ว่าโรคมะเร็งกระดูกอะค่ะ มันมีพัฒนาการเร็วมากๆ สอง เดือน สาม เดือนอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห คือโตไปลุกลามถึงขั้นแบบทำให้สมองแล้วก็การมองเห็นเนี่ยดับลงได้ ถัดมานะคะในส่วนของความท้าทายการแพทย์แม่นยำปัจจุบันอีกอันนึงก็คือมะเร็งที่หายากเนี่ยค่ะ อย่างโรคออสเซลมะเร็งออสเซโอซาโคมาเนี่ยนะคะ ก็ต้องการทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าสัดส่วนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของการวินิจฉัยมะเร็งเนี่ยก็ยังขาดการรักษาแบบมาตรฐานที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นโรคหายากนะคะทีนี้เนี่ยเจ้าตัว ออร์แกนอยด์ เนี่ยจะเข้ามาช่วยได้ยังไงนะคะ ก็จะเป็นทางออกใหม่เลยค่ะ เพราะว่าเราจะทำเป็นอวตารนะคะ คล้ายๆเฉพาะบุคคลค่ะ จากห้องผ่าตัดนะคะ สู่การทดสอบยาจากเมื่อก่อนนี้นะคะ หก เดือน สิบสอง เดือน เหลือเพียงแค่ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ อัตราความสำเร็จเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะคะ ก็แอบแง้มๆบอกตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะแต่ว่าก็ยังคงมีข้อจำกัดที่สำคัญสำคัญอยู่หลายเรื่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆพูดคุยกันนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า หัวข้อค่ะ ก็ขออนุญาตแยกออกเป็นทีละ episode เนาะ เพื่อที่จะได้เข้าใจได้โดยง่ายค่ะ แหล่งข้อมูลนี้นะคะก็มาจากวิดีโอคลิปวิดีโอ YouTube นะคะที่ชื่อว่า Osteosarcoma Organoid Model ค่ะ The Potential and Limitations นะคะ of Personal Avatar ซึ่งนำเสนอโดย ดอกเตอร์ Alice Sege นะคะ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์จาก ยู ซี แอล เอ ค่ะ เป็นแพทย์หญิงสาขาวิจัยพื้นฐานเกี่ยวกับการพัฒนาแบบจำลองเนื้องอกออร์แกนอยด์สำหรับมะเร็งกระดูกโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะ จึงเป็นสาเหตุให้เราทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ บี ไอ เอ ไอ ที่เข้าใจคนปวดข้อ ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบห้า ความจริงใจที่เราทำขึ้นมา ฝากติดตามให้ครบทุกวันเลยนะคะ หากท่านใดอยากให้คำแนะนำในการพัฒนาระบบ บี ไอ ระบบที่นำ เอ ไอ มาคัดกรองความปวดข้อ ทักไลน์มาได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ ไลน์นี้เลยค่ะ ก็แจ้งแอดมินได้เลยว่าต้องการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ บี ไอ Bone Intelligence เอ ไอ ที่เข้าใจคนปวดข้อ